จากข้อที่ 6.1 นะคะ เราจะนำโจทย์มาเทียบ x ก่อน โดยให้ y เป็นค่าคงที่ค่ะ เราจะกระจายอินทิเกรต1ถึง3เข้าไปในโจทย์ก่อนนะคะ อินทิเกรต1ถึง3 40 dx ลบ อินทิเกรต1ถึง3 2 x y dx dy จากนั้น อินทิเกรต1ถึง3 40 dx จะได้เท่ากับ 40x ลบ เอาไป1ถึง3ลบ 2xy สามารถดึง 2y ออกมาไว้ข้างหน้าได้นะคะ ก็จะเท่ากับ 2y อินทิเกรต1ถึง3 x dx dy อินทิเกรต2ถึง4เราจะนำ3 1ถึง3เข้าไปในแทนในตัวแปร x นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 40 คูณ3ลบ1ลบ 2y คูณ อินทิเกรต1ถึง3 x dx จะได้เท่ากับ x กำลังสองส่วน2 1ถึง3 dy ค่ะ 2 กับ 2 สามารถตัดกันได้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 40 คูณ3ลบ1ก็จะได้ 80 ลบ y คูณ เราจะนำ1กับ3ไปแทนในตัวแปร x ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ3กำลังสองลบ1กำลังสอง dy จะเท่ากับ จะได้ 80 ลบ3กำลังสองลบ1กำลังสองจะได้8แล้วนำไปคูณ y ก็จะได้ 8y ค่ะ dy แล้วเราจะเอาไปเทียบ dy ค่ะ ว่าได้ 80y ลบ 8y กำลังสองส่วน2อินทิเกรต2ถึง4 2กับ8สามารถตัดกันได้เหลือ4เราจะนำ4ไปแทนในสมการนะคะ ก็จะได้ 80 คูณ4ลบ4คูณ4กำลังสอง ลบ และเราจะนำ2ไปแทนในสมการอีกด้วยนะคะ 80 คูณ 2 ลบ 4 คูณ 2 กำลัง 2 ค่ะ แล้วเราจะได้ 80 คูณ 4 จะได้ 360 ลบ 4 คูณ 4 กำลัง 2 จะได้ 64 ลบ 80 คูณ 2 ก็จะได้ 160 แล้วก็ 4 คูณ ลบ 4 คูณ 2 กำลัง 2 จะได้บวก 16 ค่ะ ดังนั้นคำตอบจะได้เท่ากับ 112 ค่ะ